ในตอนเนี้ย ลูกสาวแม่จูงแม่แม่เดินมาสองคน ที่ตรงนี้ต้องลูกนี้มันไม่ใช่ที่เราค่ะ ที่เราที่เราปลูกม่วงหมดเลยจ้ะ ที่ป้าปลูกม่วงหมดเลย มาต้นละ นี่มะละกอ มะละกอต้นนี้สวย ดอกมะละกอค่ะ พี่น้องจ๋า ตอนนี้เป็นเวลา นู่นอีกต้นมะละกอต้นหนึ่ง ให้พี่น้องชมดูนะคะ ป่ามะนาวอยู่ตรงนู้นค่ะ ป่ามะนาวอยู่ตรงนู้น ที่ป่าม่วง ให้พี่น้องชมดูนะคะ ป่ามะนาวอยู่ตรงนู้นค่ะ ป่ามะนาวอยู่ตรงนู้น ที่ป่าม่วง ยังไม่มีลูกเลยต้น ที่ป้าก็มี แค่นี้จ้ะ นี่มะละกอ ต้นเล็ก ลูกมะละกอค่ะ มะละกอต้นเล็ก ที่ตรงนี้ต้องลูกนี้มันไม่ใช่ที่เราค่ะ ที่เราที่เราปลูกม่วงหมดเลยจ้ะ ที่ป้าปลูกม่วงหมดเลย คือคือให้เขาฉีดยาจ้ะ ยาก็เลยไม่ค่อยมีเพราะว่าหน้านี้หน้าแล้ง นี่ มาเลี้ยงม่วง ชิมผงกับมหาชนกจ้ะ เนี่ยม่วงแก้วนี่ป่าม่วงแก้ว ม่วงแก้วนี้หกสิบต้นจ้ะคือคือให้เขาฉีดยาจ้ะ ยาก็เลยไม่ค่อยมีเพราะว่าหน้านี้หน้าแล้ง นี่ มา นี่มะละกอ ต้นเล็ก ลูกมะละกอค่ะ มะละกอต้นเล็ก อ่ะ เดินเดินเดินดู เดินดูไร่จ้ะ ว่าเรียบร้อยดีไหม ที่ตรงนี้ต้องลูกนี้มันไม่ใช่ที่เราค่ะ ที่เราที่เราปลูกม่วงหมดเลยจ้ะ ที่ป้าปลูกม่วงหมดเลย มาต้นละ นี่มะละกอ มะละกอต้นนี้สวย ดอกมะละกอค่ะ นี่ต้นขนุนค่ะ ขนุนนี้ของ เกษตร เจอมะละกออีกต้นหนึ่งแล้ว มะละกอนี้ป้าปลูกไว้นะคะเนี่ย ป้าปลูกไว้ค่ะ ไปซื้อเขามา นี่ต้น ผักหวานเล็กจ้ะ หวานป่าแล้วคะเนี่ย โตแล้วป้าปลูกไว้ มะละกอต้นเล็กก็มีลูกจ้ะ ต้นส้มโอจ้ะ ส้มโอ ที่ตรงนี้น้องลูกนี้มันไม่ใช่ที่เราค่ะ ที่เราที่เราปลูกม่วงหมดเลยจ้ะ ที่ป้าปลูกม่วงหมดเลย ไอ้ต้นหนึ่ง ป่าม่วงป้าละจ้ะเนี่ย นี่ป่าม่วงป้าจ้ะ ตายไปต้นหนึ่งจ้ะ ต้นต้นม่วงต้นตาย นี่ต้นขนุนค่ะ ขนุนนี้ของ เกษตร มะละกอค่ะ มาดูมะละกอนะคะ อ่า นี่ต้น ผักหวานเล็กจ้ะ หวานป่าแล้วคะเนี่ย โตแล้วป้าปลูกไว้มาต้นละ นี่มะละกอ มะละกอต้นนี้สวย ดูมะละกอค่ะ นี่ต้นผักหวานค่ะ ป้าก็ปลูกผักหวานไว้อีก ผักหวาน ผักหวานป่านะคะเนี่ย ให้พี่น้องชมดูนะคะ ป่ามะนาวอยู่ตรงนู้นค่ะ ป่ามะนาวอยู่ตรงนู้น ที่ป่าม่วง ค่ะ นี่ที่ป้ามี ปลูกมะละกอ ปลูกมะละกออยู่อยู่ใน ป่ามะม่วงค่ะ นี่มะม่วงจ้ะนี่ นี่มันมีแต่ทั้งเขียวเสวย เขียวเสวย ประมาณ มะละกอต้นเล็กก็มีลูกจ้ะ ต้นส้มโอจ้ะ ส้มโอ เนี่ยป่าม่วง ให้คลิปยาวนี่ต้นผักหวานค่ะ ป้าก็ปลูกผักหวานไว้อีก ผักหวาน ผักหวานป่านะคะเนี่ยตายไปต้นหนึ่งจ้ะ ต้นต้นม่วงต้นตาย ตายต้นหนึ่ง ป่าม่วงป้าละจ๊ะเนี่ย นี่ป่าม่วงป้าจ้ะ ยังไม่มีลูกเลยต้น ที่ป้าก็มี แค่นี้จ้ะ ตายไปต้นหนึ่งจ้ะ ต้นต้นม่วงต้นตาย นู่นอีกต้นมะละกอต้นหนึ่ง ขนาดที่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 ไม่เยอะนะคะ ที่ที่ป้าซื้อไว้ปลูกไว้เนี่ย สามสิบต้นไงเนี่ย ทั้งหมดก็ ซื้อจากปราจีนบุรีแหละ ปลูกมาได้สามปีสี่ปีนี้ค่ะเนี่ย สี่ปีแล้วตอนนี้นะคะ ทำสาวไม่ค่อยได้เดิน ไม่ค่อยเนี่ยลูกสาวลูกสาวแม่จูง จูงมือแม่เดินนะจ๊ะ เพราะว่าทางเมืองนอก ค่ะ นี่ที่ป้า เนี่ยป่าม่วง คลิปยาว นี่ต้น ผักหวานเล็กจ้ะ หวานป่าแล้วคะเนี่ย โตแล้วป้าปลูกไว้ มันก็ต้นเล็กก็มีลูกจ้ะ ต้นส้มโอจ้ะ ส้มโอ มะละกอนะคะเนี่ย ต้นมะละกอจ้า ป้าก็มีมะละกอกับเขานะคะ เดี๋ยวเจ้ามะละกอตายไปต้นหนึ่งจ้ะ ต้นต้นมะม่วงต้นตาย ขนาดที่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 ไม่เยอะนะคะ ที่ที่ป้าซื้อไว้ปลูกไว้เนี่ย มะละกอต้นเล็กก็มีลูกจ้ะ ต้นส้มโอจ้ะ ส้มโอ หกโมง ครึ่งนะคะเนี่ย ป้าก็ เดินมาหลัง สามสิบต้น น้ำดอกไม้ด้วยจ้ะ นี่นี่ทำสาวหมดแล้วค่ะเนี่ย ไอ้ต้นหนึ่ง ป่าม่วงป้าละจ๊ะเนี่ย นี่ป่าม่วงป้าจ้ะ ไอ้ฝากทุกคนนะคะ มะละกอค่ะ กำลังมีลูกอะลูกเต็มเลย เรียกม่วง ชิมผงกับมหาชนกจ้ะ เนี่ยม่วงแก้วนี่ป่าม่วงแก้ว ม่วงแก้วนี้หกสิบต้นจ้ะ นู่นอีกต้นมังกรต้นหนึ่ง เอาแล้วค่ะ ทำสาวคือซ้ำขาวคือตกแต่ง ตกแต่งให้มัน เรียกตรงนี้มันก็ตัด อ่า เป็นแบบนี้ที่ ที่ อ่ะ เดินเดินเดินดู เดินดูไร่จ้ะ ว่าเรียบร้อยดีไหม ให้พี่น้องชมดูนะคะ ป่ามะนาวอยู่ตรงโน้นค่ะ ป่ามะนาวอยู่ตรงโน้น ที่ป่าม่วงนี่ต้นผักหวานค่ะ ป้าก็ปลูกผักหวานไว้อีก ผักหวาน ผักหวานป่านะคะเนี่ย สวนมะม่วง สวนมะม่วงป้าตอนนี้ทำสาวเลยจ้ะ ทำสาวเรียบร้อยนี่มะม่วง ก่อนในตอนเนี้ย ลูกสาวแม่จูงแม่แม่เดินมาสองคน ขนาดที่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 ไม่เยอะนะคะ ที่ที่ป้าซื้อไว้ปลูกไว้เนี่ย สามสิบต้น น้ำดอกไม้ด้วยจ้ะ นี่นี่ทำสาวหมดแล้วค่ะเนี่ย ประมาณห้าไร่ก็คงจะได้ ป้าก็เดินเหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะว่า เพราะว่าเลี้ยงมะม่วง